สวัสดีครับพบกับช่องกเพชรก่อนส่งนะครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่อ้วน
3ค่ะ
13นะครับผมเดือน10นะครับเพชรก่อนส่ง Facebook คุณ ตัวแท็กไปนะครับสายเขียวนะครับผมอันนี้จะเป็นตู้ Zoomerx ใส่ได้ทั้ง2รุ่นนะครับผมประมาณนั้นเนาะ วางได้ปกติแล้วก็ตัดตรงที่ข้างล่างออกที่ตรงของรถท่านเองครับผมเคยลงคลิปไว้อยู่ คร่าวๆครับ แน่นๆเดี๋ยวแน่นๆครับ กลางแหลมเปิดเบา สายเขียว สายเขียวไม่ควรพลาด มีน็อตให้ยึดนะครับน็อตยึด 2 3แน่นๆครับเบ็ด คร่าวๆครับ ข้าวก่อนส่งครับผม ว่าเรา